สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัด อะไรนะ วัดอะไรก็ไม่รู้
เอาหนู ไม่แล้วทำไมอ่ะ ตอนแรกจะใส่แค่สีน้แต่ว่าไม่มีคน
เราอยู่ที่ไหนนี่ธิดา
ที่วัดพระธาตุไฮสร้อยใช่ไหม
หืม ไป
ไม่ใช่นะไม่ใช่ผิด ตอนนี้เราอยู่ไหนนะคะ บอกให้หนูนะแม่
เอาเอียง ตอนนี้กำลังเดินทางไปไหว้พระ
บอกแม่บอกค่อยๆ
ศรี ศาสดา ตามติดธิดาลาว วิหาร
ลงมาเลย
เจ้าเข้านิพพาน
เหยียบมันก็ดัก โอ้ลงมาเลย โอ้เหยียบมันก็ดัก
เมืองห่ม
นี่
ใส่ห่มโพ ใหญ่ ไป ตามธิดาลาวไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพระธาตุไทยอะไรนะคะไฮสร้อย ตอนนี้เราอยู่วัดพระพุทธชินราชนะคะ
ต้องถามถ้าเราไม่รู้เราต้องถามก่อนพูด
บ้านนกก็ได้แบบ
เสริม ดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล
ตอนนี้หนูใส่มาทำไมนี่
แม่บอกว่าให้ถอดคนมาเพื่อหนาว
อย่างสวยแทนที่จะ เข้ากับรูป
ถอดออกมาแม่จะถือให้
มีเสื้อน้องจริง
แม่บอกว่าให้ถอด
ทำไมเขาตัดขับจังเลย หายใจบ่ออกได้ปะ
สวยแท้
สวยสิลูก มันว่าเขาตัดให้เป็นตัวน้อย
ทำไมเขาถึงเอานี่เข้าไป
นะ อ๋อเขาก็ทำให้มันเป็นไม้เขาดัดนะลูกให้มันเป็นทรงรูปทรง
ดัด ห้ามถอดเกิบถอด ถอดออกที่ถือเข่าละ
อ่า
วิหารหนึ่งวิหารสองโยธาสอง
อันนี้ต้องไปถอดรองเท้าก่อนนะคะ จือดีๆนะรองเท้าตัวเองนะ ว่าถอดไว้ตรงไหน
การถ่ายรูปสวยๆครับ99ได้รูปเลย
ธิดานี่นี่ถอดนี่ถอดนี่ นี่ตรงนี้นี่ข้างแม่นี่
หลวงพ่อพุทธชินราชเพื่อที่จะมาทำการขอพรนะครับ พระนองธิดาลาวพระนองปรารถนา เบาเค มีความสุข
ไป คือสวยแท้
ปัง
ถ้าใครรับความเป็นคือต้องรวมสิ่งนะ แล้วจะมีรับ สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะวิกาลโภชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมา
ความสำเร็จ
แค่กรุงรัตนโกสินทร์เราก็200กว่าแล้ว
ความสำเร็จ
อันนี้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
การกระทำลงในทำด้วยตัวเอง
ตั้งแต่สมัยอเจ้า
แต่ความสำเร็จนั้น
ก่อนอเจ้าอีก
จะขาดที่พึ่งทางใจก็ไม่ได้
ก็
ที่พึ่งทางใจนั่นก็คือ ที่เรายึดมั่นถือมั่นที่เราเชื่อถือและศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแหละครับที่ซอยเขามีกำลังใจในการเดินทางในการต่อสู้ดิ้นรน
ไปครับ ต่อกันเลย
เข้าไปขายนั่งลงนะ ก็คือ สร้างความที่ไม่น่าเชื่อ สร้างความที่เป็นไปได้สร้างความเป็นไปได้ นี่คือความเชื่อของ ทีมงานของพ่อครูของทีมงาน ศรีวิไลเฮาที่เดินทางมามื้อนี้ ก็เพิ่นได้ทำเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นที่เห็นว่าการมากราบมาขอพรกันอย่างไรบ้าง ตามใจฝ่าพระบาทของพระองค์ท่าน แล้วก็อธิษฐานเอา สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ขอให้เป็นไปได้ โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีขอให้กลับกลายเป็นดี
ที่เขาขอ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปกราบเลย
ค่อยมาก่อน
เขาล่อลวงเธอมาที่ห้างเพื่อเอาเครื่องประดับ ด้วยนิสัยโจรที่ฝังรากลึกอยู่ในสันดาน จนกลายเป็นความเข้าใจว่าทรัพย์สินที่ตนต้องการ ต้องได้มานี้ แม้นางจะให้เหตุผลที่น่ารับฟังอย่างยิ่ง
นี่นะครับหลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้ว
ก็ตามว่าเหตุใด
เราก็จะไปถ่ายงานกันต่อเลยนะครับ
เธอฆ่าด้วยเรา
เอาธิดาเรา
ก็ทั้งเครื่องประดับและตัวของเธอก็เป็นของเขาทั้งนั้น
ปิดคลิป ปิดแล้วนะ สวัสดีค่ะก่อน
แต่จะทำอย่างไรได้เรา
เนี่ย
โจรอย่างไรก็คือโจร
ลงให้
ไปได้ในที่สุด เมื่อเรื่องราวในลักษณะนี้แล้ว
มาต่อกันที่
นางจึงตัดสินใจที่จะไม่กลับบ้าน
พระศรีศาสดานะครับ เราจะมาไหว้องค์นี้กันต่อ
ไปเจอหน้ามารดาบิดาอีก นางจึงทิ้งเครื่องประดับเดินทางมุ่งหน้าหนีเข้าป่าไปขอบวชเป็นปริพาชิกา ชีวิตนางพลิกผันจากลูกเศรษฐี
จะพาไปดูน้องธิดาลาวไหว้นะครับ
กลายเป็นภรรยาโจร จากภรรยาโจรกลายเป็นฆาตกร จากฆาตกรกลายเป็นนักบวช
ที่
จากนักบวชกลายเป็นนัก
จงบันดาลแต่ผลให้ข้าพเจ้าและ
บวช
ศรีวิไล และลูกศรีวิไลจงมีแต่ความเจริญมั่นคงเป็นสูงสุดในตัว อายุ
โอ้โห หลวงพ่อขาว นี่นะครับ สาธุ
เข้าไปนี่เข้าไปนี่ อย่าไปกินมั่วนะปากเบี้ยวนะ เดี๋ยวมันปากเบี้ยว ไปไปเดี๋ยวค่อยมากินไปไหว้พระก่อนลูก